ทำสูตรนี้ประหยัดมากๆค่ะ ต้นทุนไม่เกิน 250 บาท และทำออกมาแล้วตกไม่เกินขวดละ 10 บาทค่ะ ประหยัดมากๆเลย ไปทำกันเลยและใช้ดีมาก ไปดูว่าเล็กใช้อะไรทำ สวัสดีค่ะทุกคนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เรียกว่าน้ำยาขยันนะคะ วันนี้เล็กจะมาบอกสูตรที่ชะล้างได้ดีเยี่ยม ส่วนมากคนที่ใช้น้ำยาอเนกประสงค์หรือน้ำยาล้างจานที่ทำจากมะกรูด คนจะส่ายหัวบอกว่าล้างไม่สะอาด แต่เล็กทำทั้งทีจะมาแชร์สูตรที่ใช้ดีขจัดคราบได้สุดยอด ส่วนถ้าใครไม่ชอบอยากจะใช้น้ำยาตัวนี้ถูพื้น ตัวนี้ไม่แนะนำให้ถูพื้น ให้แนะนำซักผ้าล้างรถล้างจาน เช็ดถูโต๊ะป้องกันมดได้ แต่ถูพื้นไม่แนะนำเพราะว่ามันจะมีฟองเยอะนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมคะ นี่ มันจะมีเกล็ดเล็กๆ สีเหลืองๆอยู่ ว่าใช้อะไรทำถึงชะล้างได้ดี เรียกว่าน้ำยาขยัน ไปเริ่มกันเลยจ้า
มาบอกวิธีทำน้ำยาขยันนะคะ เล็กเรียกว่าน้ำยาขยัน เพราะว่าเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นล้างจาน ซักผ้าถูพื้น เช็ดโต๊ะทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยนะคะ เล็กทำทั้งทีเป็นสูตรที่ขจัดคราบได้แล้วก็สะอาดและใช้ล้างจานเนี่ย คือไม่ใช่ลื่นปื๊ดนะคะ ก็คือทำให้จานชามฝืดสะอาดค่ะ โอเค มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์นะคะ มีไม้พาย มีโซดา ใช้โซดา 2 ขวด อันนี้เป็นผงข้นนะคะ 1 กิโลกรัม แล้วก็ N70 1 กิโลกรัมนะคะ อันนี้เป็นเหยือกเล็กๆ แก้วเหยือกนะคะ ไว้สำหรับตักน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย ที่จะทำให้การชำระล้างได้ดีมาก บางคนใช้น้ำยาอเนกประสงค์ น้ำยาล้างจานจากสมุนไพร คือมันจะล้างไม่ดี ใครหลายๆคนจะบอกนะคะ แต่เล็กทำทั้งทีคือให้ล้างดีไปเลย ใช้ดีไปเลย นั่นคือใช้สบู่สไลด์ เพราะสบู่สไลด์เวลาใช้ล้างแบบก้นหม้อขัดเนี่ยจะขจัดคราบได้ดีมากนะคะ เล็กใช้ 2 ก้อน วิธีการก็เอามาฝนฝนถูๆแบบนี้นะคะ ฝนฝนลงด้านล่างจะเป็นผงแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ละลายลงกับน้ำแล้ว N70 นะคะ โอเค อันนี้เป็นน้ำสะอาดใช้ประมาณ 6 ลิตรนะท่านผู้ชม น้ำสะอาดกรองให้สะอาดนะคะ ใช้ประมาณ 6 ลิตร อันนี้เล็กกรองมาแล้วเพราะว่านอนก้นแล้วมันตกตะกอน เรากรองเอาแต่น้ำสะอาดนะคะ เราจะไม่ตกตะกอนเนาะ แล้วก็นี่เป็นน้ำต้มมะกรูดค่ะ นี่ใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวเล็กพาไปดูเนาะ ประมาณ 6 ลิตรนะคะ และบรรจุภัณฑ์ที่เราจะใช้ก็คือเราจะประหยัดนะคะ ใช้เป็นพลาสติกที่ใส่น้ำดื่มนะ แทนที่เราจะทิ้งนะคะ แล้วก็เอาฉลากออกให้เรียบร้อยจะได้เห็นน้ำแบบน้ำยาแบบใสๆสวยๆนะคะ โอเค ทีนี้ก็อย่างหนึ่งคือกะละมังในการผสมนะคะ เดี๋ยว
นี่ค่ะ วิธีการทำของเล็กก็คือจะนำมะกรูดประมาณ 20 ลูกนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มี
ตะไคร้หอม เพื่อเอากลิ่นนะคะของตะไคร้แล้วก็กลิ่นของมะกรูดแทนน้ำหอมนะคะ ต้มน้ำให้เดือดปล่อยให้เย็นนะคะ ปล่อยให้เย็น แล้วเราก็นำมาผสมกับ N70 เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันจ้า ทีนี้มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เล็กจะใช้ กะละมังหนาๆหน่อยนะคะ ในการผสมเนาะ ก็ เอา N70 และผงข้นนะคะ มาเตรียมไว้ ก่อนที่เราจะเทเกลือลง ให้เราเติมน้ำก่อน ประมาณ 3 เหยือก แก้วที่เห็นนี่นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเติม นี่ค่ะ N70 ลงไป ทำตามขั้นตอนนี้นะคะ คือเล็กทำใช้บ่อยแล้ว จะได้ไม่ต้องแบบไปทำวิธีแบบ โค้ง อันนี้คือวิธีลัดเลย ที่ทำให้แบบ N70 ละลายเร็วนะคะ เทเกลือลงไป 1 กิโลกรัม นะคะ เดี๋ยวจากนั้นเราจะค่อยๆเทซันไลต์ตามนะคะ ให้คนเลยค่ะ ใช้ไม้พายคน ให้เกลือกับ N70 ละลายไปพร้อมกัน อย่าใช้ภาชนะในการผสมแบบอลูมิเนียมนะคะ มันเป็นเกลือมันจะทำให้แบบ คือเป็นรูได้ เกลือจะกัดอลูมิเนียมนะคะ หม้อจะเสีย หม้อจะพัง กะละมังจะพังนะคะ เนี่ยค่ะ เราคนไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือ กับ N70 จะละลายเข้าเนื้อกันนะคะ จากนั้นเนาะก็ให้เราเท สบู่ซันไลต์ นะคะ ลงไปผสมด้วยเลย สีที่ได้จะออกเป็นสีของสบู่นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่า จะละลายแล้วเราถึงจะมาใส่ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ จากนั้นให้เราใส่น้ำค่ะ น้ำสะอาด ที่เรากรองไว้เรียบร้อยนะคะ เทลงไปเลย น้ำสะอาดประมาณ 6 ลิตรนะคะ น้ำต้มสมุนไพรมะกรูด คือผลไม้ที่เราสามารถนำมาทำได้ก็จะมีที่เป็นกรดนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการ ชำระล้างก็คือมีมะกรูดมะเฟืองมะนาว นะคะ แล้วก็มะขามสามารถเอามาทำน้ำต้มสมุนไพรผสมลงไปได้ แล้วก็จะคนแบบนี้นะคะ คนวนไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำต้มสมุนไพรลงไปเลยค่ะ น้ำสะอาด 6 ลิตร น้ำต้มสมุนไพร 6 ลิตร ก็จะได้ 12 ลิตรนะคะ N70 อีก 1 กิโล เวลาที่เราได้น้ำยาออกมาก็จะได้ประมาณ 12-13 ลิตรนะคะ ไม่ต้องทำเกินนี้หรือให้ดูความข้นค่ะ เดี๋ยว N70 ก็จะเซตตัวนะคะ พอใส่น้ำทุกอย่างลงไปแล้วก็ให้ใส่โซดาค่ะ โซดานี่ก็คือทำให้ใสแล้วก็มีความเป็นกรดนะคะ ใส่ลงไปเลย ทำให้น้ำยาของเรา คือชำระล้างได้สะอาด มากขึ้นนะคะ ใส่ลงไป 2 ขวด เนี่ยค่ะ ฟองที่เกิดขึ้นจะเกิดจากน้ำยา N70 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ฟองก็จะยุบตัวลงเนาะ ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ หรือไม่ถึงข้ามคืนถ้าฟองมันยุบแล้วก็มาดูความหนืดความเหนียวนะคะ ถ้าได้ที่แล้วก็กรอกใส่ขวดได้เลย สูตรนี้ใช้ดีมากนะคะ นี่เริ่มเหนียวแล้วค่ะ นี่ให้เราคนตรงกลางแบบนี้นะคะ เราจะรู้เลยว่ามันจะเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ เนี่ยทำแบบเนี้ย ตัวนี้สามารถใช้ล้างรถได้นะ มีคุณลุงผู้พานะคะ ใช้ซันไลต์ในการล้างรถ แล้วก็ใช้น้ำยาเคลือบสี หลายปีแล้วนะคะ รถยังสวยยังใหม่อยู่เลย ใช้ล้างรถได้ มอไซค์จักรยานนะคะ ใช้ถูพื้นล้างจาน เช็ดโต๊ะ เพราะว่าอันนี้มันจะมีกลิ่นของมะกรูด ไล่มดไล่แมลงได้ดีมาก เรียกว่ายาขยันนะคะ น้ำยาขยันเนาะ ใช้ดีมาก ฟองก็จะเกิดจาก N70 นะคะ เดี๋ยวฟองก็ยุบลงนี่ เห็นไหม คนไปแบบเนี้ย เริ่มข้นละ ค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กก็ลาไปแล้วนะคะทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เล็กหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนที่ต้องการทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองนะคะ คือดีมากทำใช้ทำฝากทำขายก็ยังได้เลย ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ ในการทำแล้วก็สนุกกับการใช้จ้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ